เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับโดยเพราะก็คือที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีด ด้ามงาฝักไม้นะครับนะก็เป็นมีดขนาดพกพานะมีความยาวก็อยู่ที่ เฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่เก้านิ้วนะประมาณนี้นะครับก็ จะมาให้ท่านได้ชมนะครับวันนี้นะและที่สำคัญก็จะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับนะ อ่าและก็อีกด้ามหนึ่งนะครับอยู่ทางด้านฝั่งขวามือของท่านผู้ชมนะครับก็เป็นมีดขนาดพกพาเช่นเดียวกันนะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ ที่สำคัญนั้นเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะอ่าพูดถึงมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนั้น ก็ต้องบอกว่านะครับนะก็ หลวงพ่อท่านได้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับเป็นต้นมาจนถึงปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะ อ่าสองสี่เก้าศูนย์ว่ากันง่ายนะครับอันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะครับก็ มีหลวงพ่อเดิมนั้นมีท่านได้แบ่งเอาไว้ด้วยกันก็คือสามยุคใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางยุคปลายก็ดีนะ แต่วันนี้ที่วางไว้หน้ากล้องขณะนี้นะครับเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะครับเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดจะมาให้ท่านได้รับชมนะ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับนะก็ที่มาเขาเรียกว่าได้มีโอกาสนะครับได้เข้ามาทำการ ไลฟ์นะครับนะเข้ามาทำคลิปนะ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งวันที่ผม ได้นำเอามีดด้ามงานะครับนะก็คือฝักไม้นะ เอาล่ะครับก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็เป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และในเมืองปากน้ำโพนะครับก็เป็นเมืองแห่งไพบังกรนะ มีหลากหลายนะครับนะผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพานะ บุญญาบารมีนะครับของหลวงพ่อเดิมในเมืองปากน้ำโพนะหรือเรียกว่าเป็นเมืองสี่แควนั่นแหละนะครับ เอาละครับวันนี้จะใช้เวลานะครับนะสั้นๆนะครับในการทำคลิปนี้นะ อ่านี่นะครับก็จะนำเอาเป็นมีด อ่า ด้ามงาฝักไม้เล่มนี้นะครับด้ามงาฝักไม้เล่มนี้นะ อ่าเป็นมีดที่เรียกว่า อ่ามีความปราณีตนะครับนะอ่าและที่สำคัญนั้น มีดยุคกลางนะครับก็จะเป็นมีดที่ได้ ผ่านกระบวนการนะครับนะในการสร้างมาค่อนข้างที่ด้วยความพิถีพิถันนะ อ่านะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะเป็น มีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ อ่านาคก็จะออกนะครับนะสีเนี่ยนะครับนะก็คือมัน เรียกว่าเต็มไปด้วยคราบไคลว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญนั้นเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับนะเป็นแหมเจ็ดเก้าที่ท่านเห็นอยู่เป็นแหมรัดกัน <coughs> นะครับระหว่างกันกับฝักนะโคนของฝักนี่นะ อ่า ก็รอยเขาเรียกว่าแหมที่เป็นเส้นที่เป็นไข่ปลานะครับจะมี การสึกหรอนะมีการสึกหรอไปพอสมควรนะครับนะแต่ก็อย่างไรก็ดีนะ ก็ถือว่า เครื่องรางนะครับนะของใช้นะผ่านการใช้งานมานะครับผ่านการเวลามาค่อนข้าง นานต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะมียุคกลางก็มีอายุ แปดเก้าสิบ กว่าปีนะ อ่านะครับนะ อ่าเอาละครับวันนี้นะครับนะก็ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของภายในนะครับก็มาวิเคราะห์เจาะลึกดูในเรื่องของภายนอกนะ อ่านี่นะครับนะ อ่าก็คือ ดูความสมบูรณ์นะครับนะของด้ามและฝักนะครับนะให้ดีก่อนที่สำคัญนั้นแหมรัดแต่ละเส้นถือว่ายัง มีความสมบูรณ์นะครับครบถ้วนอยู่นะครับไม่ได้ชำรุดเสียหายอะไรตรงไหนนะ เอาล่ะครับในมีดหนึ่งเล่มนี้ก็จะมีองค์ประกอบนะครับก็คือด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับนะก็คือส่วนที่หนึ่งนี่ก็จะเป็นในส่วนของฝักนะครับนะ ส่วนที่สองนั้นก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะเป็นในส่วนของด้ามและส่วนที่สามนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนะ เอาล่ะพอพูดถึงใบนะครับเราก็มานะครับนะลองดูนะครับนะลองมาดูว่านะครับมีดยุคกลางนั้น อ่าก็จะเห็นความปราณีตนะครับนะ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับลองเข้ามาดูกันนะ นี่นะครับเป็นเสมาใบโพนะครับนะเต็มใบนะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับมีเล่มนี้นะที่สำคัญนั้นเป็น มีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ วัดหนองโพของเรานะครับนะศิลปะที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็น ฝีไม้ลายมือของช่างสอนนะ พูดถึงช่างสอนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของ อทางวัดหนองโพหรือว่าของหลวงพ่อเดิมนะ ก็เรียกว่านอกจากจะเป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมือนะครับนะที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพนะ ของหลวงพ่อเดิมเป็นอย่างดีนะ ซึ่งในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับก็หลวงพ่อเดิมท่านก็ได้คัดเลือกนะครับช่างที่ ตีมีดนะครับหน้าที่นอกจากมีฝีมือที่ดีอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเป็นช่างที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมนะ เริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมนะครับแล้วก็จะมาช่างสอน นะช่างแมนช่างไข่ช่างทินช่างถมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ที่เอ่ยมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมือนะครับนะ หรือว่าเป็นผู้ที่สร้างมีดนะครับนะตอกมีดตีมีดให้กับทางวัดหนองโพของเรานะ อ่านะครับนะ อ่าอันนี้ก็นะครับนะแต่ที่เราได้พบเห็นนะครับนะฝีไม้ลายมือ อ่าใน ใบมีดนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่างนะครับนะจะเป็นช่างสอนก็ดีหรือจะเป็นช่าง อาฉิมก็ดีนะครับนะสองท่านนี่ถือว่าเป็นผู้ที่ สร้างมีดนะครับนะให้กับทางวัดหนองโพนี่ก็คือได้มากที่สุดนะต้องต้องเรียนอย่างนั้นนะครับนะ อ่านะลองดูนะครับนะ ที่สำคัญนะครับก็คือมีดแต่ละเล่มนะครับอย่างที่ได้เรียนเอาไว้นะครับว่า เป็นมีดที่เรียกว่าล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะ มาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะครับนะก็หมายความว่ามีดทุกเล่มนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับนะจะไม่ได้มี เขาเรียกว่า ชำรุดเสียหายอะไรนะครับนะก็เนื่องจากว่า ผม เลือกนะครับนะมีดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะ แปด เจ็ดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ็ดสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ากันง่ายนะครับนะ มีดแต่เล่มนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีด ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กันนะครับโดยเฉพาะมีด ไซส์นะครับที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะ เป็นมีดขนาดพกพานะเฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่เก้านิ้วนะครับนะเป็นต้องว่าเป็นพิมพ์นิยมนี้ดีกว่านะ อ่าเป็นมีดที่ผู้คนใฝ่หานะครับนะใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ ถ้าพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับนะ อ่านะครับนะ ถ้าหามีดหลวงพ่อเดิมจริงๆไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะครับนะต้องเป็นผู้ที่นอกจากจะจะมีบุญนะ ที่ยิ่งกว่านั้นต้องเป็นผู้ที่มีวาสนานะครับนะ อ่าก็คือ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นเป็นมีดที่ไม่ใช่ว่าจะหากันที่ไหนก็ได้นะครับนะ อันนี้ก็ต้องเรียนนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับนะเอาไว้อย่างนี้นะ เข้ามาดูนะครับนะวิธีการดูมีดหรืออ่านมีดนะครับก็จะใช้หลักใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คืออยู่สาม ส่วนด้วยกันนะครับนะหนึ่งก็คือท่านจะต้องมา ฝึกอ่านนะครับนะความเก่านะ อย่างผมนี่ก็จะไม่บอกว่าดีนะครับนะอย่างนั้นดีอย่างนู้นนะครับนะสุดยอดอย่างนี้นะจะไม่บอกนะครับนะแต่ก็จะบอก ในมีดแต่เล่มนั้นจะบอกยุคเอาไว้นะครับแล้วก็จะบอกเป็นของพระเกจิท่านไหน นะที่สำคัญก็คือเป็นช่างอะไรนะอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นงานช่างสอนนะ อ่าเป็นงานช่างสอนนะครับนะแล้วก็เป็น มีดขนาดพกพานะครับนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ นะครับนะ อ่าก็ได้เรียนไปนะครับการเข้ามาดูนะครับนะก็สามหลักใหญ่ๆด้วยกันหนึ่งจะต้องดูความเก่านะครับสองจะต้องดูความ มีความเป็นธรรมชาตินะครับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะอันนี้ก็ ต้องต้องเข้ามาดูนะครับส่วนที่สามนั้นต้องดูถึงความเป็นจริงนะครับนะ ว่าสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ ก็อยู่ที่ดุลพินิจหรือว่าอยู่ที่การมองนะครับอยู่ที่เส้นของท่านอยู่ที่จริตของท่านว่ากันง่ายนะ พูดถึงการมองนะครับคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการมองนะ อ่าเพราะนั้นนะครับนะหากท่าน ไหนที่มีจริตที่ดีหรือว่ามองว่าใช่นะครับก็ อาจจะเช่าหาบูชายังไงก็ค่อยว่ากันนะ อาจจะถ้ามองแล้วไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลานะครับนะ อ่าเพราะนั้นคนที่จะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่นี่ก็คือไม่ใช่ตัวใครนะครับนะต้องเป็นตัวท่านเองนั่นแหละนะ ต่อให้ผมบอกว่าใช่แค่ไหนอย่างไรนะครับถ้าท่านบอกว่าไม่ใช่มันก็จบแล้วนะอ่าอันนี้ก็เรียนท่านตรงๆนะ ที่สำคัญเวลาเรามองว่าใช่นะครับเพราะนั้นการเลือกนะครับแล้วก็ตัดสินใจนั้นก็จะเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะเมื่อเห็นว่าใช่แล้วอำนาจในการตัดสินใจจะต้อง นะจะต้องมีว่ากันง่ายนะครับต้องเป็นผู้เลือกเองนะ เป็นผู้ที่คัดสรรเองนะครับจึงมีคำกล่าวว่า เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีๆเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับนะประมาณนี้นะ เมื่อมองเห็นว่าใช่แล้วนะครับท่านต้องเป็นผู้เลือก <coughs> นะ นะถ้าเห็นว่าใช่ก็ต้องเลือกเองนะครับอย่าไปให้คนอื่นเลือกให้นะ ผมเองมีดแต่เล่มนั้นจึงไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะก็เนื่องจากว่า คนเรามองเห็นไม่เท่ากันนะครับนะ เห็นไม่ตรงกันว่ากันง่ายนะครับนะก็ต่างคนต่างมีจริตต่างคนต่างมีมุมมองหรือว่าต่างคนต่างมีบุญวาสนาว่ากันง่ายนะ นะครับนะบางคนก็เห็นของดีเป็นของไม่ดีอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่านะครับมองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวมองเห็นดอกบัวเป็นกงจักรก็เยอะแยะมากมายนะอันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะครับนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามานะครับก็สิบสามกับ สี่สิบห้าวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเป็นประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาและก็เยี่ยมชมถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามหรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าลืมนะครับก็ติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับอย่าไปเก็บข้อสงสัยอย่าไปเก็บปัญหานะครับนะเอาไว้เพียงคนเดียวนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านถามเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหกนะครับนะกดเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ